สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมจะมาบอกวิธีการนะครับเซตโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยให้เวลาเราลง Footage ในตรงแถบโปรเจกต์เนี่ยแล้วเวลาเราลากลงมาบน Timeline เราไม่จำเป็นต้องแบบปรับขนาดให้พอดีกับ Frame หน้าจอของเรานะครับ ซึ่งใน sequence เนี่ยอย่างอันเนี้ยอย่างตัวอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยมันจะเป็น sequence 1080p หรือ 1920x 1080 นะครับผมซึ่ง footage อันเนี้ยที่ผมจะเอาลงเนี่ยมันเป็นขนาด 4K นะครับผมซึ่งวิธีการนะครับก็คือมาที่ ถ้าใน MacBook อ่ะผมคิดว่าอยู่ในแท็บ Premiere Pro นะ แต่ถ้าในWindows ปกติเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่มันจะอยู่ใน Preference นะครับผมอ่ะให้เพื่อนๆมาที่ Preference นะครับแล้วก็มาที่ Media เสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆมาที่ Default Media Scaling นะครับ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัย หลังจากนั้นให้เรามาตรงนี้ครับ Set to Frame Size แล้วกดโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ผลลัพธ์กันนะครับปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะขนาดเต็มจอถ้าสมมติดูที่ 100% อันนี้คือแบบ Full HD 4K นะครับผม อันนี้คือ 4K นะ แต่ถ้าเมื่อกี้ที่ผมลากลงมาคือ 1080p เดี๋ยวดูอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวให้ดู property นะครับ ดูตรงนี้ อันนี้คือขนาด 4K นะครับ เห็นอยู่นะฮะ แต่ถ้าผมลากลงมาปุ๊บ เห็นไหม มันก็ขนาด 1080p เลย ก็คือ อันนี้มันก็เป็นวิธีการเซตแบบง่ายๆนะครับผม ก็เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้กับงานของตัวเองได้เลยนะครับ แล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ